วิชา Jumping Gold ตอนที่ห้า การ Jumping Gold เป็นวิชาที่ว่าด้วยการ ค้นพบ สัจธรรมหรือแก่นแท้ของ ชีวิต ในรูปแบบสมัยใหม่ ที่ไม่จำเป็นจะต้องปลีกวิเวก หรือปฏิบัติธรรมในวัด ในถ้ำหรือว่าในป่าเขา แต่เป็นวิธีการ ค้นพบ กระบวนการแห่งการดึงดูด ความสำเร็จและความสุข ด้วยการปฏิบัติจิต ในยุคพลังงานใหม่ โดยผ่านการฝึกฝน ของระดับจิตใต้สำนึก ในวิชาที่ว่าด้วยการต่อจิต คือการตอบเข้าไปในความทรงจำ ของจิต ที่เคย รู้สึกถึงความท้อแท้สิ้นหวัง เคยรู้สึกถึงความ ทุกข์ทรมาน หรือแม้แต่เคยรู้สึกถึงความ อ่อนแอ ให้กลายเป็นความรู้สึก ที่ แข็งแกร่งและมีประสบการณ์ ในการจะใช้ชีวิต ในวิธีการที่มันเหนือกว่า วิชา Jumping Gold จึงเป็นวิชาที่ว่าด้วยการปรับรหัสลับชีวิต สมัยใหม่ ที่พวกเราทุกคนคงจะรู้ดีแล้วว่า เป็นการตั้งรหัสชีวิต ในวิธีการของการใช้คลื่น ความถี่ของจิต เข้าไปกระตุ้นการทำงานของจิตใต้สำนึกหรือจิตไร้สำนึก เพื่อเชื่อมโยงกับ กระบวนการทำงานของจิตเหนือสำนึก หรือ Super Consciousness ที่สูงกว่า และการเชื่อมโยงต่อทางด้าน จิตอัน ทรงพลังนี้ละ ที่จะทำให้ ผู้ปฏิบัติทุกคนสามารถเข้าถึง ความสำเร็จหรือดึงดูดความโชคดีเข้ามาสู่ ชีวิตของเราทุกคนได้อย่างง่ายดาย ในหลักสูตรของ Jumping Gold นี้จะเป็นหลักสูตรเร่งรัด แบบ เรียนกันทีเดียวละสามเดือน อาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้ง ติดต่อกันในระยะเวลาสามเดือนหรือหนึ่งร้อยวัน เพื่อที่จะหล่อหลอม การกระตุ้นการทำงานของจิต จนถึงการเชื่อมโยงกับจิตเหนือสำนึก และเปลี่ยนความทรงจำของจิตใต้สำนึกให้เกิดประสิทธิภาพที่สุด กระบวนการแห่งจิตอันลึกซึ้งของ โปรแกรม Jumping Gold นี้ จึงเป็นการ ค้นพบเนื้อแท้ของ ปรัชญาชีวิต ค้นพบวิธีการดึงดูดความสำเร็จหรือความร่ำรวยมาสู่ตัวเรา และในสุดคือการ เรียนรู้การตั้งรหัสของความสำเร็จหรือความโชคดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตโดยง่ายดาย วิธีการที่ได้กล่าวมาถึง ในหลักสูตรพิเศษ Jumping Gold นี้ทั้งหมดเป็นวิธีการสื่อจิตต่อจิต สื่อความตื่นตระหนกตื่นตื่นรู้เบิกบานของ ความเป็นมนุษย์ในตัวเรากับการเชื่อมต่อกับขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ ของจักรวาล ซึ่งเราสามารถที่จะ ฝึกฝนและเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง จากการเข้าโปรแกรมที่เราจะต้องดีท็อกซ์จิต ล้างพิษอารมณ์ หรือแม้แต่กระตุ้นการทำงานของสมองทั้งสองซีก คือซีกซ้ายและซีกขวาให้มีประสิทธิภาพที่สุด เมื่อเกิดการสั่นสะเทือนในระดับของอนุภาคของจิตใต้สำนึก สิ่งที่เกิดขึ้นคือความทรงจำของจิตจะได้รับการบูรณาการ หรือได้รับการเปลี่ยนค่าความคิดใหม่ที่ถูกต้องเพื่อให้คนคนนั้นหรือจิตดวงนั้นก้าวไปสู่การ ดึงดูดความสำเร็จและความโชคดีมาสู่ชีวิต ด้วยเหตุผลนี้เองการ ฝึกฝน หลักสูตรพิเศษ Jumping Gold นี้จึงเป็น กระบวนการที่พวกเราจะต้องวางใจ กับ ความรู้วางใจกับความคิดที่สับสน หรือแม้แต่วางใจจากประสบการณ์ที่เคยสัมผัสมาก่อน เพราะระบบของการจูนจิตต่อจิต หรือแม้แต่กระตุ้นการตอบสนองของจิตใต้สำนึกแบบ The Jumping Gold นี้จะไม่เหมือนกับหลักสูตรทั่วไป เราใช้กระบวนการที่เราเรียกว่า เอส แอล พี คือ Spiritual Jumping Program ซึ่งเป็นหลักสูตรที่พิเศษไปกว่าหลักสูตรอื่นๆตรงที่ ผู้ฝึกปฏิบัติแต่ละคนจะสามารถค้นพบ สามารถค้นพบความ ลึกล้ำของจิต และสามารถใช้พลังจิตในการดึงดูดโชคลาภเงินทอง หรือแม้แต่ ความสำเร็จหรือความโชคดีมาสู่ชีวิต ดังนั้น Jumping Gold จึงเป็นอะไรที่อันติเมตหรือว่าเหนือชั้นกว่าหลักสูตรทั่วไป นะเพราะว่าหลักสูตรนี้จะทำให้คนที่เข้าสู่ระบบสามารถ พลิกชะตาชีวิต และดึงดูดความร่ำรวยหรือความสำเร็จมาสู่ ชีวิตของเขาได้อย่างชัดเจนที่สุด คุณอาจจะสามารถรับรายละเอียดหรือเข้ามาฝึกฝน ทดลองเรียนรู้ในระบบของ เอส แอล พี ที่ The Master Coach Academy วันนี้ผมพบว่าคนส่วนใหญ่สามารถ ประสบความสำเร็จได้เพียงแต่เขาไม่มีโอกาส คนส่วนใหญ่สามารถ มีความสุขและความโชคดีได้ เพียงแต่เขาแค่รู้วิธีการ และนี่คือส่วนหนึ่งของการวิวัฒน์ของจิตในระดับของ การตื่นรู้เบิกบาน ที่เราจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองในระบบของ เอส แอล พี Spiritual Jumping Program ขอให้เราทุกคน ได้ลองฝึกฝนหาวิธีที่ตัวเองชอบ และมาเทียบเคียงเพื่อการค้นพบพลังจิตที่แท้จริงในตัวเราเอง